เจ้าอยู่นี่แต่แต่เกิดพุ่นบ่
บ่
เอาเห็นมาแต่บ้านใด
มาแต่บ้านห้วยหลวง
โอ้มาแต่ห้วยลัวพู้
นั่นแหละ
โอ้แล้วมาเอาเมียอยู่พี่บ่
บ่แบบพ่อกับแม่เขาหย่ากันเนี่ย
เออ
ปะกันอยู่นำแม่
เออกลับมาอยู่นะแม่
นั่นแหละก็อยู่สองปีนี้
เออแม่แม่คนบ้านนี้
แม่นล่ะ
โอ้แต่เก่าอยู่แต่ห้วยลัวพุ่นเนาะ
นั่นล่ะ
โอ้เข้ามานี่ก็พิลึกเติบได้อยู่ไกลเติบเด้
แม่นแหละอืมไกลเติบแล้ว
น้ำได้บ่มันคือแต่เก่าอยู่เนาะ
ยาวเลยได้ทางน้ำอะเนี่ย
มันจมเลยไปนำกันอ่าเขาผู้ไทยไปกับซิดน่ะรถเขานี่บ่รอดเด้ลงน่ะ
เจออุปสรรคพี่น้อง
ก็อุปสรรคแบบอะไร
มันแต่ก่อนมันแต่ก่อนปีนี้น้ำคือยังบ่แห้งอยู่วะ
<laughs> ตอนนั้นแห้งแล้วเนาะ
อืม
เห็นแล้วหมู่ไปในนี่แล้วเอาลุยไปนี่ละลองไปเบิ่ง
อันนั้นทาสาวผู้ไทยกันเด้ออันนี้คือได้ได้ถอดรองเท้า
รถดับพี่น้อง ลงน้ำรถดับเพื่อก็บ่เลิกปานใดดอกแต่ว่ารถมันสู้แห้งล่ะพาน้ำห้วยมาสามห้วยละรถก็บ่ไหวคือกันแหละพี่น้องเอ้ยโยกโยกขึ้นไป นี่เราเป็นการเป็นระหว่างการเดินทางนี่บ่ระหว่างเราเดินทางไปอีกบ้านต่อบ้าน
คือรถเพิ่นก็พักกินข้าวนี่แหละ
ติดเบิ่งได้บ่
ว่าสิติดใจอยู่บ่ยังแปลงแล้วเนาะยังนิกนะ
อะไรเนี่ย
บ่เทียนนั่นแหล้วบ่หลายดอก
ได้ได้ได้
เด้
ได้
กอกหัวเทียนนะนี่นะกอกหัวเทียนหัว
ไปเป็นนะแต่ไปเปลี่ยนเลยก็ได้เพราะว่ามาทางนี้มันโห้ยหลาย
ไป
ไปไปไปต่อ
มันหลายโห้ย
สบายดี สบายดีท่านผู้ชม ตอนนี้บ่าวสิทเดินทางมาฮอดบ้านสะน่อย เมืองเซโปน แขวงสะหวันนะเขต หมู่บ้านลึกลับ หมู่บ้านบ่มีไฟฟ้า เป็นหมู่บ้านน้อย นี่เป็นหมู่บ้านที่สองที่เรามามื้อนี้ การเดินทางมาฮอดเนาะ เราเป็นแต่ละ อี พี อี พี นี้ อี พี เมื่อกี้นี่ฮอดบ้านละเจ็ด ตอนนี้ก็เดินทางออกจากบ้านละเจ็ดเข้ามาบ้านสะน่อย มาฮอดบ้านนี้เพิ่นก็หาเบิ่งเพิ่นตำข้าวก่อนสบายดี บันชวน บันชวน
เออ
ตำไว้กินบ่
เออ ไปกลอกจัดจาบ่
เบิ่งสัตว์เลี้ยงพวกเพิ่นก็หลายพี่น้อง ไก่ เป็ด หมู หมาตำกับลูกสาวบ่ ลูกสาวบ่นะ
น่ะ
นี่ เออ
แล้วก้อยว่า กลางทางเงียเท่
คุณบ่าวพอบ่ซิ
เราก็ฮู้ภาษาเราอยู่ได้
กลางบ่
นะเราว่าตะดังก็บ่ฮู้แล้วว่าตะดัง
บ่ฮู้ เออ
เบิ่ง
ฮู้หน่อยหนึ่ง
สาวไทยสิให้บ่ซิดถามอันภาษาเขาเจ้าท่านผู้ชมบ่ซิดถามมึงดูพอได้อยู่บ่
อ่า สิถามได้ล่ะ อยากฮู้หยังบอกมา
มันมาถามมันเขาเจ้าตำข้าวนี่นะตำกินแลงหรือกินนั่นมื้อเช้านี่นะถามได้อยู่บ่
เกาะจ้าบ่ดอยนะ
เออ
เกาะจ้าตะบื้อเกาะจ้าบ่ให้
ก็จัดมาเลย
ตะบื้อไหนเราว่าตามกินตอนแรงเหรอวะ
ตอนแรกเนาะ
เออ
ตำสองคนสิแล้วไว้อยู่เนาะ
ลูกสาวเราได้น่ะ ได้ลูกสาวซอยเพิ่น
น้องๆจ้ะเป็ดไก่บ้านเฮาก็หลายเลยเนาะ
เฮือนซานบ้านช่อง นี่ก็เป็นหางไก่นั่นแหละไก่เพิ่นจึงหลายเบิ่งฮะ เพิ่นสานคักอะไรหางไก่เพิ่นนี่ เป็นเฮือนเพิ่นเด้นี่ อาจจะมีเสียงฮ้องเสียงเพลงเนาะพี่น้องเพราะว่า เพิ่นใช้โซลาร์เซลล์ในการ ใช้เป็นไฟฟ้า
ก็ถ่ายรูปออดอ้อเก่า
ลูกสาวแม่บ่นี่
ไป
สาวไทยถามชื่อน้อง
เจ้าเนี่ยต้องลูกแม่ถ่ายรูปละ น่ะอ๋อ เตะไอ้
เฮือนหลังนี้เพิ่นเอาผ้าบัดมุง แอ้มด้วยผ้าไม้ไผ่ นี่ เป็นหมู่บ้านชนบทหมู่บ้านลึกลับอะไร เส้นทางไปมาก็ยากไฟฟ้าก็บ่มีนี่พี่น้องเอ้ย ผู้เฮือนหลังนั้นแฮงกระเต็ก แต่เพิ่นก็ยังมีโซลาร์เซลล์ใช้เลยกำลังนะ เก่าแฮงอะไรพี่น้อง โอ้ เขตนี้เลี้ยงงัวเลี้ยงสัตว์ได้ดีพี่น้องอุดมสมบูรณ์แฮงเลย เฮือนนี่ มุงสังกะสีแต่ว่าผ้ายัง แอ้มด้วย ผ้าบัด เขตนี้เขาเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนพี่น้อง สบายดี
อ่าสวัสดี
จักสานเฮ็ดฝาเรือนบ่
พอเฮ็ดสวนผัก
เออเฮ็ดสวนผัก สะดวกสบายเนาะมีไม้อยู่
นั่นแหละ สบาย
สบายไปกันแน่ <laughs> เจ้าอยู่นี่แต่แต่เกิดพุ่นบ่
บ่
เอาเฮ็ดมาแต่บ้านใด
มาแต่บ้านห้วยลวก
โอ้มาแต่ห้วยลัวพู้
นั่นแหละ
โอ้ แล้วมาเอาเมียอยู่พี่บ่
บ่ แบบ พ่อกับแม่เขาหย่ากัน
เออ
ปะกัน อยู่นำแม่
เออกลับมาอยู่นำแม่
นั่นแหละ มันก็อยู่ สองปีนี้แล้ว
เออ แม่แม่คนบ้านนี้
แม่นล่ะ
โอ้แต่เก่าอยู่แต่ห้วยลัวพุ่นเนาะ
แม่นล่ะ
โอ้เข้ามานี่ก็พิลึกเติบได้อยู่ไกลเติบเด้
แม่นล่ะ ไกลเติบแล้ว ทางก็ยากแน่
ทางก็ยากคันยามพ้นแล้วแหล้วเนาะ
ยามฝนสิแล้วแล้วไปไสก็บ่ได้แล้วยามฝน
เออ
ยามแดดมันสิไคหน่อยหนึ่ง
จากจากที่อยู่อยู่ติดทางเนาะ
แม่นล่ะ
อยู่ติดทางใหญ่เข้ามาอยู่ในบ้านนอกไฟฟ้าบ่มี
บ่มีแล้วอยู่
เพิ่นมาอยู่นำแม่เพิ่นโอ้เพิ่น พ่อกับแม่เพิ่นแยกทางกันแล้วเพิ่นก็ มาอยู่นำแม่ ยอมถิ้มชีวิตที่อยู่ ในเมืองเข้ามาอยู่ในป่าในดงนะว่าแล้วก็ ถือว่าเพิ่นก็เป็นลูกที่กตัญญูรู้บุญคุณเนาะ เลือกตามแม่มาอยู่มาช่วยแม่ แม่พัง
แม่นแหละ
อ้าวภาษาพื้นเมืองซุมเฮาก็เอิ้นไม้พางพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นเอิ้นไม้ไผ่
บ้านก็มีแต่ก่อหน่อไม้
นะแม่บ่น่ะ
ใช่ก็
นี่นี่
เนี่ย
เมียเมียก็มาแต่พูดคือกันบ่
แม่นแหละ
โอ้
มาแต่ไสล่ะ
อยู่นำอยู่นำย่า
อยู่บ้านเป็นนอกอยู่เนาะบ้านเกิดเมืองนอกเนาะบ้านเกิดนอนก็อยู่ในรั้วเราเรามีภาษาลาวเนาะก็เป็นไทยลาวกันเนาะ ไปก็คือเรือก็มา ยานี่มาเอาผัวพี่บ่ บ่อยู่กับยาปะกัน โอ้ แล้วก็มาอยู่นำยา เกิดเมืองนอกอยู่ยาบ่บ้านนี่ โอ้เพิ่นหลัง แต่ว่า ยานี่มาเอาผัว บ้านรัว หลังกัน
<laughs>
เพิ่นหลังก็คือแบบบ้านเกิดเมืองนอนเนาะ เออ เขาเจ้าผัดเอิ้นว่า เพิ่นหลังเนาะ แต่ว่าบ้านเพิ่นหลังภาษาลาวเลย คือว่าบ้าน เกิดเมืองนอกนะบ้าน เออบ้านเมืองนอก มาอยู่นี่ได้หลายปีแล้วบ่แม่ ปีแล้วจะพ้นแล้วลูก โอ้เป็นเป็นประมาณไก่ทำใส่ไทยเฮามาเนาะ บ้านเพิ่นกับบ้านสะไทยก็อยู่ใกล้ๆกันเนาะมาไปรักเนาะ บ้านเรือนกับชายแดน บ้านปักเซประมาณสิบโลเนาะ คือถ้าใส่แล้วก็มันรู้แล้วเนาะ
ตัดไม้นี่เฮ็ดอันนั้นบ่ของครัวบ่
ส่วนผัก
สวนผักเนาะ
นั่นแหละ
เจ้ามาอยู่พี่ได้ลูกจักคนล่ะ
สามคนเลย
ลูกสามคน ผัวกับผัวบ่คนมานี่บ่ผัว
บัว
บ่แม่นว่าเจ้ามาอยู่บ้านผัวนี่
มาอยู่บ้านพัวแต่ว่าตะกี้พัวก็อยู่ห้วยลัวคือกันเอากัน
โอ้
แต่ว่าปู่กับย่าปะกันแล้วเราก็อยู่นำแม่ เราก็มาอยู่นำย่าคือกัน
อ่าอันนี้เราขออนุญาตเนาะชื่อได้ก็เจ้า
ไทย
ไทย อายุจักปีล่ะ
สาวปลายปีเลย
ได้ยี่สิบปลายปีแล้ว
แต่ว่าบ่แม่นเจ้าแท้ๆของเรา
สู้สู้สู้มีบ่เฮือนเจ้าตัวนี้นะเนาะ ไปมาปีนั้นเฮือนอันนี้ได้เฮือน รถไถคุณเจ้าบ่ รถไถคุณเจ้าบ่
นั่นแหละเฮาปาเฮามาตอนนั้นก็บ่ได้เห็นเพิ่นเด้ บ่ได้เห็นพวกเพิ่น
สู้ๆให้ได้ก็ตั้งใจได้รถไถเลยเด้อ คอยเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนไป
ได้นำผัวดุนี่แหละ
โอ้อยู่บ้านนอกบ้านนาได้รถไถนี่
ดุคือกันแหละ
ไปนำกันเนาะแบบว่า
มา สู้ย้อน
<laughs> สู้เอาแน่เนาะ
ของเพิ่นนั่นแหละ
สู้ไปนำกันมันก็อีหยังก็
สู้ย้อนความมี
ไปเนาะ
อ่า
พร้อมสู้พร้อมมีเนาะ
อยู่ห้วยรัวจักปีอยู่ห้วยรัว
อยู่รั่วก็ได้ละสาวปลายปีได้อยู่
โอ้
อ๋อต
ปีแล้วเนาะ
แสดงว่ารู้จักหมดแล้วคนในบ้านน่ะเนาะ
สู้แล้ว
อืม
สาวไปปีแล้วบ่จ้อยมาอยู่พี่ผัด
เบิ่งได้ถึกถึกลูกได้ข้างหลังนะ
มาอยู่พี่ผัด
เดี๋ยวนะ
ได้จักปีมาอยู่พี่
สองปีนี้
หากะสองปีนี้
สองปีนี้เนาะ
สองปีนี้
ใจก็คิดฮอดพุ่นเนาะคิดฮอดอันพุ่นแล้วก็ซ้ำมันเกิดเมืองนอนพุ่นแล้วอยู่พุ่นจนอยู่เศร้า
แม่นแล้ว
อ่า
เอออยู่แต่ยังน้อยพุ่นแหล้วเนาะ
แม่น แสดงว่าแต่เกิดพุ่นแหละสาวปีนี่เกือบเกิดพุ่นแล้วเนาะ
แม่นแหละ ตอนแต่เฮายังน้อยพุ่นแหละ
อ่า แสดงว่าได้เข้าโรงเรียนเจ้าก็เนาะ
เข้าแหละ
เออเกิดอยู่บ้านสะน้อยแล้วไป
ลูกเรานี่ละเราไปอยู่พุ่น
อืม เออเอาโตสู่จนได้รถไถแล้วถือว่าดีแล้ว อืม
รถก็ เป็นรถมูลของแม่
เออ
โอ้ลูกมูลของ
บ่แม่นของเฮาดอก
เออ
มูลก็เริ่มแบบว่าได้รถได้ล่างแล้วเนาะ
โอ้อยู่บ้านนอกบ้านนาบัดนี้เฮาได้รถไถนี่ซ้ำได้ซ้ำพุ่นละ อืมๆๆสู้ๆๆดีใจนำ คอยเฮ็ดคอย หาไป
อ้าวท่านผู้ชมนี่ก็เป็นบรรยากาศและเป็นการถ่ายทอดเรื่องราว ของคน ที่ว่าจากบ้านไกลมาอยู่บ้านนี่ มานำแม่ นี่คือเป็นวิถีชีวิตที่ว่าจาก จากคนในเมืองก็ว่าได้และกลายมาเป็นคน บ้านนอกคอกนาที่ขาดไฟขาดไฟฟ้าบ่มีโทรศัพท์ บ่มีรถรางแล่นบ่มีแสงไฟเห็นแจ้งคือแต่ก่อน นี่ก็เป็นเรื่องราวของเพิ่นเอ้า จั่งใดก็ฝากพ่อแม่ติดตามแล้วก็รับชมนำกันมื้อนี้บ่าวสิทธิ์ยังไปต่อนี่ อี พี ต่อไปไปต่อหมู่บ้านต่อไปแล้วเราพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไป อี พี นี้ขอลาไปก่อนสบายดี จั่งใดก็ฝากติชมฝากติเตือนกันเข้ามาได้เข้ามาเม้นร่วมลิ้นนำกัน ไป